ถ้ามองภาพต่อไปอีก 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีหลายเหตุการณ์สำคัญที่มองได้ว่าอาจจะนำไปสู่จุดพลิกผันได้ทั้งในทางบวกและทางลบนะคะ ถ้าในทางบวกก็คงเป็นอย่างที่ เราส่วนใหญ่คาดหวังกันก็คือว่าการเมืองเนี่ยเฉพาะหน้ามีทางออกได้ แต่ว่าถ้าเป็นไปในทางลบก็คือว่า เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือสถานการณ์ทางการเมืองความขัดแย้งเนี่ยมีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึง ตัดสินใจว่าเรารอดูเหตุการณ์สำคัญข้างหน้านี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะมาประเมินภาพเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ถ้าประมาณสักกลางๆไตรมาส 2เนี่ยยังไม่เห็น สัญญาณที่จะชี้ว่าเราสามารถที่จะมีรัฐบาลตัวจริงเข้ามาทำหน้าที่ได้ภายในกลางปีเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องปรับประมาณการ ซึ่งคงไม่ได้เป็นการปรับนิดๆหน่อยๆคราวนี้อาจจะต้องปรับลงค่อนข้างมากเลย เพราะว่าเนื่องจากว่า สมมติฐานหลักที่เราใช้ในตัวประมาณการเศรษฐกิจที่ GDP 3% เนี่ยเป็นกรณีที่ว่า เราจะมีรัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่ได้เนี่ยภายในกลางปี แต่ตรงนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดทรายนั้นเกิดขึ้นนะคะ